60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน
จากวิกฤตการณ์ในปัจจุบันของประเทศไทยที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศก่อให้เกิดภัยพิบัติ เช่น ภัยแล้ง อุทกภัย และระบบนิเวศต่างๆที่เสื่อมโทรมลง กระทรวงมหาดไทยจึงมอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชนผ่านโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลและโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดพิษณุโลกดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลและโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจำนวนทั้งสิ้น 222 แปลงแบ่งเป็นพื้นที่ HLM ขนาด 1 ไร่จำนวน 70 แปลง ขนาด 3 ไร่จำนวน 144 แปลง และพื้นที่ CLM ขนาด 15 ไร่จำนวน 8 แปลง ครอบคลุมทั้ง 9 อำเภอ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาจังหวัดพิษณุโลกได้มีการจัดทำแผนการขับเคลื่อนงานระดับจังหวัดเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ให้มีความต่อเนื่องทั้งในระดับครัวเรือนและระดับตำบล ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิตให้กับทุกคนที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงภายใต้โมเดลก้าวต่อไปโคกหนองนาพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกมีการจัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ เป็นกลไกในการขับเคลื่อนงาน จังหวัดพิษณุโลกได้มีการประเมินศักยภาพพื้นที่ต้นแบบโดยมีผลการประเมินดังนี้ระดับ A คือต้นแบบศูนย์เรียนรู้จำนวน 88 แห่งระดับ B คือสร้างเสริมสู่ต้นแบบจำนวน 31 แห่ง และระดับ C คือปรับตัวสู่การพัฒนาจำนวน 103 แห่ง ซึ่งจังหวัดพิษณุโลกได้กำหนดแผนยกระดับศักยภาพของพื้นที่จากระดับ C เป็นระดับ B และจากระดับ B เป็นระดับ A ดังนี้ 1. จัดทำแผนการขับเคลื่อนงานระดับอำเภอเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการดำเนินงาน 2. ถอดองค์ความรู้ของศูนย์เรียนรู้ที่มีผลการดำเนินงานโดดเด่นเพื่อใช้เป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนงาน 3. ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับคนทั่วไป เข้ามาใช้ประโยชน์ภายในศูนย์เรียนรู้ 4. ดำเนินงานร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ 5. สร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง เพื่อใช้เป็นพลังชุมชนในการขับเคลื่อนงาน ผ่านกิจกรรมเอามื้อสามัคคี และกิจกรรมการประชุมสัญจรของคณะกรรมการเครือข่าย โคกหนองนาพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกในทุกระดับ แม้มีทฤษฎีหรือโครงการเกิดขึ้นมากมาย แต่หากขาดความร่วมมือร่วมใจ การช่วยเหลือเกื้อกูล พึ่งพิง พึ่งพากันและกัน ของประชาชนทุกภาคส่วน โครงการต่างๆ ก็คงสำเร็จลุล่วงไปมิได้ ภายใต้แนวคิดการเกษตรทฤษฎีใหม่ และศาสตร์พระราชา นอกเหนือไปจากการพึ่งพิงธรรมชาติ การบริหารจัดการพื้นที่และน้ำอย่างชาญฉลาดแล้ว ยังมีศูนย์รวมแห่งการเรียนรู้คู่ชุมชน ให้ประชาชนพึ่งพิง อาศัยและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างยั่งยืนในสังคมเดียวกันด้วย
ถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดี กินดีเรื่อยมา